สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปหอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่สอง มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จำนวน หกพันสอง คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติตนความว่า แท้จริงความพอใจยินดีในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่นั้นมิได้เป็นเหตุให้บุคคลไม่พยายามขวนขวายสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นตรงข้ามความพอใจดังกล่าวเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งที่เกื้อกูลให้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญให้ยิ่งสูงขึ้นได้โดยลำดับ เพราะผู้พอใจยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่เป็นอยู่ ย่อมมีความสุขความอิ่มใจอยู่เสมอ ไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายย่อท้อหรือเป็นทุกข์เดือดร้อนใจ ทำให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้บรรลุผลเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเองและแก่ประเทศชาติได้ไม่มีวันสิ้นสุด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาเรื่องความพอใจยินดีทั้งนี้ให้เข้าใจชัด แล้วนำไปยึดถือปฏิบัติให้ถูกต้อง เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา รองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ นำนักเรียนซึ่งเป็นผู้แทนประเทศไทยที่กลับจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ เคมี ชีววิทยา ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ ดาราศาสตร์โลกและอวกาศ Asian Science Camp และวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สาธารณรัฐอาร์เจนตินาและผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขัน และรับพระราชทานพระราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงของคณะกายกรรมแห่งชาติจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงละครคณะกายกรรมแห่งชาติจีน กรุงปักกิ่ง ทอดพระเนตรการแสดงกายกรรมที่มีชื่อเสียงของกรุงปักกิ่ง เพื่อส่งคัดเลือกเข้าร่วมการแสดงดนตรี สายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่เจ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการแสดงของคณะกายกรรมแห่งชาติจีนครั้งนี้ ประกอบด้วยชุดใต้แสงจันทร์ เป็นการแสดงบัลเล่ต์และการทรงตัวโดยสัมผัสมือ นักแสดงหญิงจะเต้นบัลเล่ต์อย่างอ่อนโยน และพริ้วไหว บนไหล่และท่อนแขนของนักกายกรรม ท่วงท่าที่วิจิตรงดงาม เพิ่มความตื่นตาตื่นใจ ด้วยการทรงตัวแบบสัมผัสมือ ให้กับการเต้นบัลเล่ต์แบบคลาสสิก การแสดงนี้ยังได้รับรางวัล President Award ในเทศกาลละครสัตว์นานาชาติครั้งที่ สิบสอง ณ ประเทศอิตาลีด้วย การแสดงท่วงทำนองบนปลายนิ้ว เป็นการแสดงรับส่งลูกบอล การแสดงชุดนี้สร้างความแตกต่างให้กับการแสดงรับส่งลูกบอลแบบดั้งเดิม โดยเพิ่มระดับความซับซ้อนให้กับการแสดง โดยการโยนลูกบอลลงพื้นและรับลูกบอลที่กระท้อนขึ้นมา ตลอดจนรับส่งลูกบอลขณะที่ผู้แสดงปีนขึ้นลงบันได การแสดงนี้ได้รับรางวัลเหรียญทองเทศกาลศิลปะนานาชาติ ฤดูใบไม้ผลิครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ ประเทศเกาหลีเหนือ การแสดงชุดละอองฝน เป็นการแสดงร่ม ร่มที่ล่องลอยอยู่บนมือและปลายเท้าของนักแสดง แสดงถึงทักษะที่ช่ำชองและเทคนิคที่มีความซับซ้อนดั่งมายากล การแสดงชุดนี้ได้รับรางวัลเหรียญทองเทศกาลศิลปะนานาชาติ ฤดูใบไม้ผลิครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ ประเทศเกาหลีเหนือ และการแสดงชุดกุหลาบ เป็นการแสดงดัดตนเรนาดหรือจิ้งจอก เรนาดเป็นสัตว์ที่น่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะความสามารถในการดัดตน และความสวยงามของท่วงท่าการเต้นรำ โดยเฉพาะในยามที่เต้นรำกับหญิงสาว ซึ่งจะทำให้ผู้ชมทุกท่านประทับใจไม่รู้ลืม และการแสดงชุดไชน่าจอร์เจสเกอร์ดิโอโบโล เป็นหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดของคณะกายกรรมแห่งชาติจีน ได้รับรางวัลละครสัตว์นานาชาติมอนเตคาโลในปีที่ผ่านมา โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา เฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำในโอกาสเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านท่ามิรำองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โครงการ To Be Number One โครงการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นทั้งในและนอกระบบการศึกษามีการดำเนินกิจกรรมที่เข้าถึงจิตวิทยาวัยรุ่นตามแนวพระดำริคือสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจและเข้าถึงจิตใจความต้องการของเยาวชนโดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ที่เยาวชนสนใจเป็นเครื่องมือเข้าหากลุ่มเป้าหมายเพื่อสร้างค่านิยมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสร้างความมั่นใจให้เยาวชนวัยรุ่นได้รู้สึกดีกับตนเองภาคภูมิใจในตนเองบนพื้นฐานการบูรณาการเครือข่ายและแนวทางการดำเนินงานในทุกระดับ นอกจากนี้ภายในศูนย์ยังมีอาสาสมัครคอยให้คำปรึกษาและหากมีปัญหารุนแรงที่แกนนำไม่สามารถแก้ได้จะส่งต่อให้ครูแนะแนวทั้งยังบริการฝึกแก้ไขปัญหาและพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และกิจกรรมสร้างสุขได้แก่ศิลปะวาดภาพร้องรำทำเพลงดนตรีไทยร้อยลูกปัดโนรา งานใบตอง งานดอกไม้ประดิษฐ์โอกาสนี้ส่งเยี่ยมสมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพัทลุงจำนวน สามสิบ คนซึ่งได้กราบทูลประวัติการติดยาเสพติดของตนเองที่เกิดจากครอบครัวแตกแยกและติดเพื่อนและได้ถวายคำปฏิญญาณที่จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกรูปแบบ ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชมีผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทยอยไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อเนื่องตลอดทั้งวันอาทิเทศบาลเมืองลำสามแก้วอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอบต.พรหมณีจังหวัดนครนายกชมรมผู้สูงอายุอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรจังหวัดปทุมธานีโรงเรียนวัดคลองเตยบริษัท ซี เจ ซี ที จำกัดบริษัท พี อาร์ ซี Agrimex จำกัดรวมทั้งบริษัทออมลอและสถาบันติวกฎหมายออมลอ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ